สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับ ช่างหนึ่งเป็นช่างแก้ทรงเกงยีนแบรนด์เนมทั่วไทยนะครับ แต่วันนี้จะมาทำเสื้อเชิ้ตฮาวายตามแบบลูกค้าจากกรุงเทพมหานครนู่นเนี่ยส่งมาทำถึงสุราษฎร์ธานีครับ ก็มีการ reset ทรงใหม่เนาะยกไหล่ไล่ทรงใหม่อะไรอย่างเงี้ยตามแบบนะครับ มีการผ่าด้านข้างให้ด้วยนะครับ ตัดความยาวขึ้นนะครับ ช่างหนึ่งจัดให้นะครับ ขอบคุณมากๆที่ลูกค้าไว้วางใจช่างหนึ่งและเข้ามาใช้บริการ ตอนแรกลูกค้าถามมาว่าร้านช่างหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพหรือเปล่า บอกไม่ใช่นะครับ ร้านช่างหนึ่งอยู่สุราษฎร์ธานีครับ ก็คือรับงานออนไลน์ทั่วประเทศไทยนั่นเองนะครับ ก็คือลูกค้าสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 081-3977955 นะครับ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะ ช่างหนึ่งก็คุยผ่านไลน์ได้แล้วครับเขาก็ต้องการยังไงก็ จะทำอะไรเสื้ออะไรอย่างนี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับยิ่งช่างหนึ่งก็ยินดีบริการให้ทั่วประเทศไทยเลยครับช่างหนึ่งเปิดบริการทุกวันครับร้านช่างหนึ่งเป็นร้านเล็กๆนะอยู่ตรงบ้านดอนนะใจกลางบ้านดอนเลยใกล้ๆตลาดศาลเจ้านะครับเลยห้างสหไทยเก่านิดก่อนถึงธนาคารออมสินน่ะ ธนาคารออมสินถนนหน้าเมืองตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถแวะเข้ามาได้ครับไม่รู้จักก็ถามได้คนแถวนี้รู้จักช่างหนึ่งอยู่ครับก็เปิดบริการทุกวันไงไม่มีราชการหรอก ไม่ได้ขยันหรอกครับ ร้อนเงิน ขอบคุณมากครับหยอกหยอกหยอกนะขอบคุณมากครับที่เข้ามาใช้บริการช่างหนึ่งส่งของไปให้เรียบร้อยนะครับรอใส่เสื้อหล่อๆได้เลยผ้านุ่มนิ่มมากๆครับแต่ว่าลดไซส์ลงจะพอดีตัวลูกค้าเลยนะครับขอบคุณมากครับการได้ใช่ไหมนะครับสวัสดีครับ